ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมวาทีออมรันนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับในการใช้งานตัว K6PM นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัววัดอุณหภูมิภายในตู้ control นะครับ หรือเราจะเอา apply ไปวัดอุปกรณ์ใดๆก็ได้นะครับ ที่เราต้องการวัดอุณหภูมิโดยไม่ต้องสัมผัสกับชิ้นงานนะครับ หรือว่าไปวัดท่ออะไรยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆหลักๆตัวนี้จะออกมาในเรื่องในการวัดอุณหภูมิภายในตู้ control นะครับ หรือว่าจะไปเช็คพวกสายไฟขาด มีการเบรกเกอร์อุณหภูมิรีเลย์หรือว่ามีการ arc ที่ terminal หรือเปล่านะครับ แล้วก็ช่วยให้เราแจ้งเตือนเหตุนะครับ เช่น มีการรีเลย์ช็อตทำให้อุณหภูมิในตู้สูง เราอาจจะตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนก่อนว่าจะให้เราป้องกันก่อนที่จะมันจะเกิดความเสียหายเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเบื้องต้นนะครับ <coughs> เบื้องต้นถ้าเราลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องไปตั้ง IP ของตัวคอมพิวเตอร์ก่อนให้เราคลิกขวา ไปที่ Network and Ethernet Setting กดเข้าไปตัวนี้ครับ <coughs> เรากดเข้าไปที่ว่า Ethernet นะครับ และให้เราเข้าไปที่ว่า Network and Sharing Center นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Ethernet ไปที่ Property แล้วก็ไปที่ IPv4 ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ติ๊ก Use แล้วก็พิมพ์ 192.168.250.188 ซึ่ง 188 เนี่ยก็คือเป็น IP ของคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วน IP ของ K6PM IP default ที่มาจากโรงงานก็คือเป็น 192.168.250.30 นะครับ Gateway ก็ไม่ต้องตั้ง แต่ Subnet Mask เป็น 2525.0 แล้วก็โอเค โอเค <coughs> close ไป ต่อมาเราต้องการ test ก่อนว่าตัวคอมพิวเตอร์มองเห็น IP ของตัว K6PM หรือเปล่าให้เราพิมพ์ cmd นะครับก็พิมพ์ ping เว้นวรรค 192.168.250.30 ถ้าสมมติ ping เจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับโอเคเรียบร้อย เราก็ไปเปิดโปรแกรม search ตรงนี้ TH ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้งานนะ ก็คือเป็น Thermal Condition Monitoring Tool ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา และให้เรากดไปที่ Create Project นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้ครับจะสามารถลิงก์ตัว K6PM ได้ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ และแต่ละตัวสามารถต่อเซ็นเซอร์ได้ ไม่เกิน 31 หัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตรง log file แล้วก็ System แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไป Setting IP แล้วก็ เลือกเป็น Fix IP แล้วก็ Next แล้วก็กด Connect IP ตัวนี้เราใส่ IP ของตัว K6PM นะครับ ก็เป็น 192.168.250.30 subnet mask เป็น 255.255.255.0 Gateway นี่เป็น 0.0.0.0 แล้วก็ next execute ก็ complete นะครับ เสร็จเรียบร้อยให้เรากดไปที่ device list ตรงนี้นะครับ โอเค และให้เรากดไปที่คำว่า stop ก่อน ถ้าเขารันอยู่ให้กด stop นะครับ แล้วกดไปที่ setting นะครับ ตรง setting ตัวนี้เราสามารถ monitor เป็น องศาหรือฟาเรนไฮต์หรือว่าเป็น on off เราสามารถกดแล้วก็ไลค์เข้าไปได้นะครับ ถ้าเราเลือกต้องการอะไรตรงนี้ผมไม่ได้ตั้ง ถ้าเราต้องการก็เลือกเอา สลับเอาตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปผมไปที่ detail ผมก็สามารถกดเรื่องของ auto range นะครับ ตรงนี้มุมเนี่ยสามารถกดเปลี่ยนทิศทางของมุมได้นะครับ ตามใจเราเลย แล้วก็Position rigid ตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะกำหนดได้นะครับสมมุติเราต้องการเอารูปของเครื่องจักรขึ้นมานะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติเราไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับ ก็กดไปที่ Photo ตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมไปเอารูปที่ ตรง Library ตรงนี้ My Picture ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเอารูป Omron ขึ้นไปนะครับผมก็ add รูปก็ Open ครับ รูปภาพเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ แล้วผมก็กด back นะครับ ผมก็จะเริ่มใช้งานนะครับ ผมก็กด start นะครับ แล้วผมก็กดไปที่ monitor ตัวนี้นะครับ แล้วผมกด เข้าไป ตรง detail ซึ่งถ้าเราต่อเซนเซอร์3หัวมันก็จะโผล่พารามิเตอร์ตรงนี้ให้มาให้เรากดนะครับ ตัวนี้ตัวอย่างผมต่อเซนเซอร์หัวเดียวก็ไปที่ detail ซึ่ง ในหนึ่งหัวนะครับ เขาจะสามารถอ่าน ตัวอุณหภูมิได้ทั้งหมด 16 จุดนะครับ 16 จุดนะครับ ตรงนี้ก็คืออ่านแบบเรียลไทม์ขึ้นมาเลยนะครับ นะแต่ละ point แต่ละ point แต่ละ point เนี่ย คือข้างในเนี่ย เขาจะหนึ่งช่องมุมนี้นะครับหนึ่งช่องนี้ก็คือ เขาจะมี8คูณ8ของช่องเล็ก แล้วจะเฉลี่ยมาให้เป็น current ของ point ที่เขาอ่านไปก็คือ point ที่0 point ที่1 point ที่2 point ที่3ถึง point ที่15นะครับ ทั้งปกติเราต้องมีการ calibrate หรือว่าเรากำหนดสีเองตรงนี้ได้นะครับว่าเราจะให้เป็นสีอะไร เดี๋ยวสมมุติไปที่ instrument ตรงเนี้ย ถ้าเป็นรูปของตู้ control จริงเราก็อาจจะเป็นรูปเบเกอร์หรือว่ารูป magnetic relay ก็ไปถ่ายรูปมาตรงนี้นะครับ ตรง threshold เนี่ย เราหมายถึงว่าเราต้องการ calibrate เทียบกับอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับก็กด calibrate แล้วก็อาจจะสมมติผมอาจจะเทียบกับ สัก 30 องศานะครับ ผมกดก็ calibrate ครับ แล้วก็ถ้าผม calibrate เสร็จนะครับ ผมก็ write ค่าเข้าไปที่ตัว controller นะครับ write เข้าไป พอ write เข้าไปเสร็จนะครับ โอเค ผมก็กลับมาหน้านี้ ตรงเนี้ยเราจะสามารถ กำหนด range ของสีได้ สมมติผมต้องการเปลี่ยนสี ตรงนี้ผม auto มันจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ สมมติผมต้องการเพิ่มสัก 30ครับสีผมก็จางลงนะครับ ตรงนี้อุณหภูมิจริง แต่ current ตรงเนี้ย มันจะมีการแจ้งเตือนตามที่เรากำหนด สมมติผมใส่สัก 33สีผมก็จะจางลงนะครับ อันเนี้ยเราสามารถปรับ range เป็น auto หรือว่าสีที่เราปรับแต่งเองได้นะครับ โอเคสมมติเราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราต้องมีการปิดไฟเปิดใหม่ให้ setting มัน จำพารามิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดเสร็จแล้วก็เปิดไฟใหม่นะครับ ต่อไป ผม จะลอง ทำการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องช่วยในการมอนิเตอร์สมมติตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรา ลิงก์อยู่นะครับ สมมติตอนนี้อุณหภูมิปกติมันเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติ ในกรณีที่ terminal เรา arc สายไฟขาด หรือว่ารีเลย์มีการช็อตหรือว่านะครับ สังเกตตรงนี้ อุณหภูมิก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เริ่มมีอุณหภูมิแตกต่างไป นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าอุณหภูมิร้อนขึ้นนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้สีมันต่างไปแล้วนะครับ อุณหภูมิมัน ถ้าเราเมาส์มาชี้ตรงนี้ อุณหภูมิแต่ละตัวมันก็จะ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันขึ้น 33 นะครับ โอเค คือปกติอุณหภูมิมันก็จะค่อยๆร้อนขึ้นนะครับ สมมติผมเปลี่ยนจุดในการวัดนะครับ ผมขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ความร้อนมันก็จะเบี่ยงเบนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ สมมติในกรณีที่ เกิด alarm นะครับ การแจ้งเตือนตรงนี้ครับถูกไหมครับ โซนนี้นะครับ มีการแจ้งเตือนอุณหภูมิตามที่เรา calibrate ไว้นะครับ มันก็จะฟ้องขึ้นมาให้บอกเราว่าไอ้ตรงนี้เริ่ม alarm นะครับ สมมติตรงนี้มันมี alarm หลายจุดนะครับ เราก็ต้อง ให้พนักงานไปเช็คแล้วว่าเฮ้ยมันร้อนเพราะอะไร มันมี สายไฟขาดหรือเปล่า หรือว่ามีการช็อต terminal นะครับ โอเค ตอนนี้ ผม test ด้วยเอาหัวแรงทำให้มันร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุด ในการเช็คนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ไป ข้างบนนะครับขยับขึ้นไปข้างบนนะครับ จุดที่ความร้อนของ alarm เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปตาม จุดที่เราวัดโอเค ตอนนี้ผมขยับขึ้นมาแถบข้างบนใช่ไหมครับ การแจ้งเตือนเนี่ย มันก็จะขึ้นมาข้างบน สมมติผมจะขยับมาอีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวามือผมนะครับ อุณหภูมิมันก็จะ เปลี่ยนไปนะครับ สมมติ เราอาจจะ test hold ใหม่ สมมติตรงนี้สมมติอุณหภูมิที่มันร้อนเกินที่เราวัดได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามีการ ร้อนเกินค่าที่เรากำหนดไว้ตรงที่เรา test hold ไว้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ alarm ตรงนี้มันก็จะมี output ออกไป เพื่อจะไปสั่ง อาจจะไปสั่ง สัญญาณ ให้มีเสียงนะครับ หรือว่าจะเป็นหลอดไฟ tower light โชว์ขึ้นมานะครับ อันเนี้ย ทุกอย่างเนี่ยก็สามารถ มอนิเตอร์แล้วก็เก็บค่า log ค่าได้ด้วยนะครับ สมมติเรา back กลับมาตรงนี้ ถ้ามันเกิด error นะครับ เรายังสามารถเก็บค่าที่เป็น log file ตรงนี้ได้นะครับ ไฟล์ เราจะไปเก็บไว้ตรงไหน ซึ่งตัวนี้มันก็จะ default มาที่ไฟล์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวใน Drive C ให้อยู่แล้วนะครับ เราก็มาตามโฟลเดอร์ Drive C Program Files Omron Thermal Condition Tool ไฟล์ตัวนี้จะเก็บเป็นในรูปแบบของ CSV ไฟล์นะครับให้เรา โอเค System ตรงนี้ เราก็สามารถว่าเราจะ sampling ทุกกี่นาทีนะครับ สมมติตอนนี้ ผมจะไปเปิดไฟล์ที่เราสามารถเอาไฟล์ที่เราเกิด ความผิดปกติเนี่ยเอามาวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรช่วงเวลาไหนนะครับ ผมก็จะมีโปรแกรม ช่วยในการวิเคราะห์นะครับ โอเค ผมก็ search โปรแกรมตัวนี้ก็คือชื่อ K6PM ตัวนี้ครับ K6PM Analysis นะครับ โอเค เพื่อเราจะเอาไปเปิดดูเพื่อจะวิเคราะห์ว่าอุณหภูมิ เป็นยังไงบ้าง ร้อนแบบไหนนะครับ ก็จะเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ ไฟล์ Open เราไปเลือกไฟล์มา ส่วนหนึ่งสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับ กดเลือกไฟล์ นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลเก็บมาเป็นวันที่เวลาเท่าไหร่ แต่ละ current ของแต่ละหัวมาเท่าไหร่ สมมติเราจะวิเคราะห์ที่ตัว เซนเซอร์1นะครับ จุดที่วัดก็คือสมมติจุดที่1เรากดไปที่เนี่ย มันก็จะได้ค่าออกมา จุดที่2นะครับ จุดที่3หรือเราจะ integrate ทุกค่า เราเอาค่า ต่างๆมาวิเคราะห์ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันเหตุก่อนที่จะ เกิดความเสียหายต่อตู้ control เรา หรือแม้กระทั่ง อาจจะเกิดเหตุถึงขณะไฟไหม้โรงงาน ซึ่ง ความเสียหายที่ จะเกิดขึ้นนั้นมันอาจจะมี มูลค่าเยอะนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัว K6PM ตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวออกมา ช่วยป้องกันนะครับ เพื่อจะให้ มีการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น built-in port Ethernet IP เราสามารถ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ ต่อเข้า PLC นะครับ เช่นพวกเบรกเกอร์ในตู้เราอย่างเงี้ย เราสามารถ ป้องกันเหตุก่อนได้นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นการใช้งาน เบื้องต้นนะครับ ก็จะให้เราเซตค่าต่างๆได้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ หรือต้องการ ให้ เอาอุปกรณ์ไป test นะครับ ทดลองที่หน้างานจริงก็เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรแล้วก็อีเมลไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ โทรมาสอบถามที่ OMRON Thailand ได้นะครับ หรือว่า เดี๋ยวผมจะฝากอีเมลของผมไว้ด้วยนะครับ ใต้คลิปเผื่อ พี่ๆท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากเอาอุปกรณ์ไป test ยืมไป test ก่อนหน้างานนะครับ ผมก็จะมีอุปกรณ์ไป test ให้นะครับ ซึ่งถ้า พี่ๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ Omron ก็พิมพ์ตัว K6PM แล้วก็โหลดแคตตาล็อก ต่างๆ เพิ่มเติมไปได้นะครับ วันนี้ ผมวาที OMRON ก็ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ